เคยรักลูกยังไงวันนี้ก็รักอย่างนั้น ไม่เคยเปลี่ยน มีอยู่อย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยน เวลาเท่านั้นเองลูกที่มันเปลี่ยนไป แต่อีขาวทองไม่เคยเปลี่ยนรักลูกฉันใดก็รักอยู่อย่างนั้น ถึงแม้ว่าวันนี้ ลูก
ครับ
บางคนก็รักอยู่ บางคนก็ไม่รักแล้ว บางคนก็จะรักเหมือนไม่รัก ฉันก็เอง
เดาทางไม่
ไม่ได้ว่าอะไรเลย รัก ลูกทุกคน อย่างนี้รักมาก และยิ่งลูกคนไหนหายไป เลิกไหว้ฉัน แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ ต่อให้เลิกไหว้กูก็จะช่วย ต่อให้เลิกนับถือกูกูก็จะช่วย จะว่ากูเสือกกูก็เสือกเพราะกูรักลูกของกู การรักลูกไม่ใช่เรื่องผิด จริงไหมลูก
ครับ
รักฉันใดก็จะรักอยู่ฉันนั้น จำคำไว้ลูก ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยนาม ไม่ได้หมายความว่าไม่ระลึกไม่นึกถึง ไม่ได้หมายความว่าหลงลืม เคยรักยังไงก็รักอย่างนั้นแล้วก็รักมากกว่าทุกๆครั้งที่ เจอกันด้วยเข้าใจไหมลูก
ครับ
อย่าทิ้งแม่เลยลูกเอ้ยใช่ไหมเล่า
ครับ
ก็พูดได้ท่านั้นนะว่าลูกเอ้ยอย่าทิ้งแม่ไปเลย